สวัสดีกับทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับสู่ Miya Channel เล้านุ่มเอง วันนี้ก็อยู่กับเกม Hearthstone เหมือนเช่นเคยกับตัว โหมดของ การเล่นคนเดียวกับการผจญภัยกับ AI ว่างั้นเถอะ มา ในประมาณ 4 EP แล้วที่ผ่านมาเราได้ตะลุยดันเจี้ยน เดี๋ยวเรามา
ฮ่า
ตะลุยดันเจี้ยนต่อกันเลย
นี่มันกลิ่นอะไร หนัง โลหะของไฟ นักผจญภัย นักผจญภัย
โอเค ไปต่อกันที่การผจญภัยต่อดีกว่า วันนี้จะเป็น character อะไรก็ไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามกันด้วยแล้วกัน ตัวแรกเราเจอก็ เป็นมังกรแบบเบาะ ไป เราได้เล่นกับตัวของพลาดินเรียบร้อยแล้ว เมด ต่อมาเดี๋ยวเอาเป็นตัว อื่นดีกว่านะ เอาเป็นโลกแล้วกัน มา ไม่รู้ว่าโลกนี่จะเป็นอย่างไรบ้าง มาลุยกันเลยดีกว่า
วลีราพบกับมังกรแบบเบาะ
ระวังตัวให้ดี
โอ้ กินนมเหรอ
โอเค น่าจะลุยกันเลย ตัวโลกนี่จะเป็นตัวแบบ เป็นโจรไง ใช้อาวุธสองมือตามที่ บทบาทแล้วโอเคเอาพิษลงไปกับงูพิษ จบเทิร์น ก็ติด มีด 1/2
ลุยเลยนะ
โจมตีไปเลย โจมตี จบเทิร์นไป โดนพ่นไฟมาใส่นะ เป็นตัวของ เรียกได้ว่าการพ่นไฟ สร้างความเสียหาย2แต้ม โอเคเรามาฟันเพิ่มอีก
ลุยเลยนะ
1ทีแล้วกัน ก็ ติดมีด จบเทิร์น
แล้ว
เอาตัวข้อค้าเล่มาลง
อยากซื้อเค้กหน้านิ่มไหม
แล้วก็ น่าจะสร้างความเสียหาย2แต้มแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะ สร้างความเสียหายเพื่ออะไร เดี๋ยวเรา โจมตีไปก่อนดีกว่า
ลุยเลยนะ
กับตัว มินเนี่ยนเอ้ยไม่ใช่มินเนี่ยนตัวฮีโร่นะ <laughs> พูดผิด น่าจะ ติดอาวุธ มา ยังไม่ยังใช้ตัวนี้นะการ์ดตัวนี้จะเป็นความทำลายมินเนี่ยนโดยตรงมัน2แต้ม มาสร้างความเสียหายกับฮีโร่ศัตรู3แต้ม แล้วก็ combo อีก2
ไอ้หมอนี่เสร็จแน่
เรียบร้อย ชนะรอบแรกเราก็ง่ายได้อย่างนี้แหละ ทุกเกม มาเลือกสมบัติกัน โอเคเราจะเน้นไปด้านอาวุธ ของคุณจะมีค่าไล่เป็น1เท่านั้นมา มันก็จะมีของรางวัลเพิ่มมากับอีกการ์ด3ใบเพื่อจะมาใช้นั่นเอง อันแรกเป็นลัทธิ คารูน แล้วก็ อะดิม นาลีข้าง อันที่2นะอันที่3คือละโมบ อะดรีนาลีนข้างว่างั้นโอ้โหอ่านไม่ถูก คือโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าควรจะ เอาอะไรไป เอาเป็นลัทธิคารูนแล้วกัน น่าจะ work อยู่เพราะว่าตัวของคารูนนั้นจะสร้างความเสียหายกับแบ่งกลุ่ม ความเสียหายแบบ สุ่มแบบ ระหว่างศัตรูทั้งหมดนะกับตัวพลังโจมตีของคารูนนั่นเองมาเลือกกันเลย มาต่อกันที่ตัวของ นักเวทกราฟ เป็นตัวที่2นั่นเอง
วลีราพบกับนักบวชเกรซ
นักบวชนะแหมอ่านเป็นนักเวทอีกแล้ว
ระวังตัวให้ดี
ช้าก่อนข้าขอรับสมบัติพวกนี้ในนามแห่งแสง
เอา4ออกไปตัวเดียวพอ
เสร็จแล้ว
จบ turn เอาตัวของพ่อคาเล่ลงไป
อยากซื้อเค้กหน้านิ่มไหม
จบ turn เอาเป็น ตัวของ สานุสิทธิ์ แห่งคารุน
คาตูนคาตูน
สร้างความเสียหาย 2แต้ม
คาตูน
ก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวของคารูนอีก2
โอ้ยของเจ้าดูสิเพื่อน แสงสว่างเมตตาทุกคน
เอาตัว มินเนี่ยนซ่อนตัวลงไป
ลืม
ใช้เป็นเวทโจมตีพลังชีวิตเต็ม2แต้ม ติดตัวของอาวุธ
ลุยเลยนะ
แล้วก็ฟันตัวมินเนี่ยนไปเลย
เสร็จแล้ว
จบเทิร์นไป
ขอข้าเถอะนะ
ใส่ตัว มอบพลังโจมตีให้กับอาวุธ แล้วก็คัมโบสร้างความเสียหายให้กับ
ไอ้หมอนี่เสร็จแน่
ตัวมินเนี่ยนแล้วกัน แล้วก็ฟัน ไปที่ตัวฮีโร่เลยโจมตีไป
ลุย เลยนะ
ประเสริฐนัก
ก็เหมือนเดิมมอบ 2-2 ให้กับตัวคารูน
คาตูน คาตูน
แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับ
คาตูน
ตัวของ มินเนี่ยนฝ่ายตรงข้าม แล้วก็โจมตี ติดอาวุธ
ลุยเลยนะ
ฟัน
เฮ้ได้เวลานอนแล้ว
เสร็จแล้ว
จบเทิร์น
ขอข้าเถอะนะ
เอา งูพิษลงไป โจมตี
ลุยเลยนะ
เอาฮีโร่เราโจมตีกับตัวมินเนี่ยนเลย ก็ใช้ เป็น
เฮ้ได้เวลานอนแล้ว
ควัน แล้วก็ติดอาวุธอีกทีนึง
เสร็จแล้ว
จบ turn
เสียงกังวานก้องของเสือ
นี่ก็ไม่ต้องคิดมากนะโจมตีกับ
เฮ้ได้เวลานอนแล้ว
ตัวฮีโร่ไปเลย
มันถูกกำหนดไว้แล้ว
เรียบร้อย มาดูของรางวัลกันกับ การ์ด3ใบ อันแรกก็เป็นยอดนักดาบอันสองลบหลีกอันสองมอบความตาย มอบความตายก็จะเป็นพวกสลามเป็นสุดท้าย ก็มีตัวหลบหลีกก็เป็น quest เล่นชื่อเดียวกัน4ใบ quest นะ ก็ตัวของ มอบศพชีวิตให้กับ อาวุธ เอาแรกแล้วกัน ยอดนักดาบ โอเคมาต่อกันเลยกับสักที่3ผู้อาวุโส มา ลุยต่อเลย
วลีลาแซงกรีนา พบกับบรังโดมาร์
ระวังตัวให้ดี
ไปซะที่นี่เวทมนต์ช่วยเจ้าไม่ได้
ออก2ใบ10กับ4เหลือ3ใบใบเดียวพอ ฝ่ายตรงข้ามก็เป็นการลบล้างเวทมนต์ กับดัก การลบล้างว่างั้นเถอะ เอางูพิษลงไปก่อนแล้วกัน
เสร็จแล้ว
เอามิเนียนลงซ่อนตัว
เสร็จแล้ว
จบ turn เอาคารูลง เลย
ขัดต้น
ตี
เสร็จแล้ว
พยายามอย่าไปใช้เวทมนต์ของงั้นเถอะ
พร้อมออกศึก
เอาคำรามสู้ศึกไปเหมือนเดิม
ขัดต้นขัดต้น ขัดต้น
โจมตีธรรมดากับมินเนี่ยนของเราแหละ
บุกหนักอย่าให้มันตั้งตัว
ติดตัวอาวุธ ใช้ นี่แหละ เพื่อจะให้กับดักเวทมนต์ถูกใช้งาน ต้องซื้อความเสียหายให้กับ ตัวของ ฮีโร่3แต้มแล้วก็ มอบ ให้กับอาวุธเราเป็น3นำตัวฮีโร่
ลุยเลยนะ
ตี มินเนี่ยน เอาตัว ของ มินเนี่ยนเราตีซะเลยกับฮีโร่ไปตรงข้ามว่างั้น
ต้องการอะไร
เอาฮีโร่เรา ตี
ลุยเลยนะ
มินเนี่ยน ใช้มินเนี่ยนตี แล้วก็ติดดาบ รอ turn ต่อไปดีกว่า
ข้าบินได้
มอบสุขชีวิต มันก็โดนกับดักลบล้างอยู่ดี และเราก็ใช้เป็นคอมโบ
เงียบซะ
หมอนี่เสร็จแน่
โจมตีไป ตัวฮีโร่เลยแล้วกัน จบเกม
หายนะรอเจ้าอยู่ข้างล่าง
อันนี้ ดูแรงก่อนมินเนี่ยนของคุณมีค่าไล่0อันนี้ turn เดียว แล้วก็ทำลายคริสตัล mana คู่ต่อสู้2อัน คู่ต่อสู้ทิ้งการ์ด2ใบ คืออันที่2อัน3คือระดมพล เอาเป็นอันแรกดีกว่า ใช้ในการ ทำให้มินเนี่ยนเหลือค่าลายศูนย์ว่างั้นเถอะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างกับตัวของรางวัล ลัทธิคารูนอีกแล้ว แล้วก็ยอดนักดาบ มี ดาบใหม่มาหนึ่งเล่ม ก็ ตัวของการเรียกโกเลม ที่น่าสนใจก็คือตัวคารูน นั่นเอง ตัวคารูน แต่ก็ มั่นใจกับดาบเหมือนกัน เอาอาวุธดีกว่า ตอนนี้เราต้องการอาวุธติดอาวุธไว้ก่อน อุปสรรคต่อไปเป็น ตัวของ F A F K นะ F K ตัว F K นี่ก็จะแบบ ไม่ทำอะไรอยู่ประมาณ4เทิร์นได้มั้ง
วลีราพบกับ AFK
ระวังตัวให้ดี
10ไป กับ3ไป เหลืออาวุธไว้1เล่ม ก็ยังไม่ต้องติด เอาไว้ คือแบบวิกฤตมากแล้วก็ค่อยติดดีกว่าอาวุธนี้จบเทิร์นไปก่อน เอาพ่อคาเล่ลง
อยากซื้อเค้กหน้านิ่มไหม
เสร็จแล้ว
ตามไปด้วยลัทธิคารูน
ขาดทุน
ตีก่อนเลย
ขาดทุน ขาดทุน
เสร็จแล้ว
โจมตีไปตอนนี้โจมตีฟรีอยู่ เอา ซ่อนตัว
ลืม
ติดอาวุธ ฟัน
ลุยเลยนะ
ไปเลย
ตูน
ตอนนี้ยังได้เปรียบอยู่เพราะว่าเรา ยังไม่มีมินเนี่ยนอะไรลง อีกสักพักเหอะลงมาเต็มสนาม อันนี้คือ Copy เสียงสุดท้ายไว้ Copy ไว้เลยแล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีให้กับอาวุธ ฟัน
ลุยเลยนะ
เอา คงกระพันใส่ไป โอเคแล้วก็ฟัน ตัวของ เรียกว่าอะไร ฮีโร่ ก็เอา ฟันไปเลย
ลุยเลยนะ
ฟันไป ที่เหลือก็รอเวลาดีกว่าจบเทิร์น
อ้าว สู้กันอยู่เหรอ
มาโจมตีกันเลยดีกว่า
ลุยเลยนะ
ก็นมิล เอาคำรามผู้ศึก ก็เอา อาวุธขึ้นมือ ติดอาวุธไป สร้างคอมโบให้กับ
ไอ้หมอนี่เสร็จแน่
ตัวของฮีโร่เลยแล้วก็ฟันฮีโร่เดียวตอนเนี้ย ชนะแล้ว
ข้ายังไม่พร้อม
ชนะแล้วก็ยังจั่วพ่ายโยกพ่ายอยู่นั่นนะ โอเคมากัด ตัวของ รางวัล อันแรกเป็นมือสังหารอันที่สองผู้มั่วความตายอันที่สามหลบหลีก ก็มาไล่ดูกันว่าควรจะเอาอะไร เอาอะไรลงดี เอาเป็นตัวคู่ผู้มอบความตายดีกว่านะ น่าจะ work อยู่ แต่ว่า ตอนนี้เราต้องการ ตัว combo ไหม เอาสังหารดีกว่า เพราะว่ามีตัวของซ่อนตัวพิษ แล้วก็ combo ความเสียหาย ก็สร้างความเสียหาย มันอยากได้หมดทุกอันเลยไงแต่ว่าเรา ต้องเลือกไง เลือกที่จะหลบหลีกดีกว่าหลบหลีกก็ได้อะ โอเคตอนนี้ มาที่อุปสรรคที่5แล้วแต่ว่า เดี๋ยวเราจะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่า อาจจะต้องยาวเกินไปไง โอเคมันเดี๋ยวมันลุ้นกันในตอนหน้าแล้วกันว่า ตัวของโลกจะ ผ่านอุปสรรคไปได้ทั้งหมดไหม โอเคเจอกัน นี่ก็ขอบคุณมากมายครับที่ติดตามกับเกม Hearthstone ใน EP ที่ประมาณ 22 แล้วโอเคเจอกันพี่หน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม